สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ ใน Pick A Deck นะ การเลือกกองไพ่นะคะ EP ที่ 4 แล้วนะ ในหัวข้อเส้นทางความรักของคุณกับคู่พรหมลิขิตนะคะ หรือว่า Destiny ของคุณนั่นเองนะ ผู้อ่านก็จะมีกองไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ครั้งนี้จะเป็นรูปใบ clover นะคะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สามารถปิดตา ทำใจให้สบายผ่อนคลายนะคะ เปิดตาขึ้นมาแล้วใบ clover ใบไหนที่ดึงดูดสายตาคุณนะคะ นั่นหมายถึงว่า มีสัญญาณพลังอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักของคุณกับคู่พรหมลิขิตนั่นเองนะ แล้วเราเข้าไปดูกันนะคะว่าแต่ละกองเป็นยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ สำหรับ ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ เส้นทางความรักของคุณกับคู่พรหมลิขิตนะคะ Destiny ของคุณนั่นเองนะ มาดูพลังงานนะคะ มีสัญญาณของคู่พรหมลิขิตที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ คุณจะได้เจอกันเมื่อ มีสัญญาณว่าเขาต้องเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตที่พลิกเปลี่ยนมาก่อนนะคะ แล้วจะทำให้เขาฟื้นตัวขึ้นใหม่นะ ตัวคุณจะเป็นพลังเดอะซันให้กับเขาเลยนะ ตัวคุณจะเป็นขุมพลังที่ดีมากๆ เขาจะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ปลูกต้นรักกับคุณนะ แล้วก็สร้างเหมือนฐานะการงานการเงินขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะแต่งงานกับคุณนั่นเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยในหัวใจยังมีเงาของอดีตหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องมีการปรับสมดุลในหัวใจในความคิดนะคะ เหมือนพอคุณมีพลังที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ คุณจะมีแรงดึงดูดคู่พรหมลิขิตของคุณเข้ามา มีสัญญาณสวยมากว้าวมากเลยนะ เป็นสัญญาณของคู่รักคนรัก เป็นเนื้อคู่นั่นเอง เขาคิดที่จะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีสัญญาณว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาจะไบรท์สดใสมากๆเลยนะ เกิดพันธสัญญาระหว่างคุณสองคนขึ้นมาเป็นพลังที่สวยมากๆ เป็นพลังพันธสัญญาบางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ มันเหมือนจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เส้นทางความรักของคุณจะต้องมีการพิสูจน์ ต้องมีการอดทนนะคะ พิสูจน์ความรักจริงประมาณนั้นเลยนะ และสัญญาณในอนาคตสวยมาก นั่นคือสิ่งที่คุณทั้งคู่เนี่ยพิสูจน์ความอดทน พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ จะประสบความสำเร็จนะ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นความรักจริงอะไรประมาณนี้เลย รักจริงหวังแต่งนะคะ สัญญาณสวยมากนะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่ที่1นะ ระหว่างคุณสองคนนะคะ จะมีแนวทางชีวิตหรือการเริ่มต้นใหม่นะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมากๆนะคะ ต้องอาศัยพลังของ ความเชื่อมโยง พลังของความรักด้วยกัน คือมันเหมือนเป็นพลังที่มีการเชื่อมโยงกันถึงระดับจิตวิญญาณนะคะ แล้วสิ่งนี้จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้พบมิติใหม่ของความรัก มันเป็นเส้นทางที่คุณทั้งคู่จะเดินไป ด้วยพลัง The Sun ขึ้นมาเลย ผลลัพธ์ออกมาเป็น The Sun หมายความว่า พลังความรักครั้งนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่ง เป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรบ้างนะ จักระบอกว่า ทุกเรื่องราวมีทางออกและจัดการได้ ไม่ต้องกังวลนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเข้ามาท้าทายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ขอให้คุณถอยหลังออกมามองในมุมที่กว้างขึ้นนะ มันจะมีเส้นทาง มันจะมีทิศทางวิธีการใหม่ในการจัดการให้สำเร็จได้นะคะ ขอให้คุณมีความมุมานะพยายามมีความอดทนนั่นเองนะ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ สร้างพลังบวกของคุณเยอะๆนะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้ยินเรื่องราวอะไรบางอย่าง มีคนพูดถึงคุณหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเข้ามาให้ความเห็นอะไรกับคุณมากมายนะ จักระบอกว่าขอให้คุณใช้พลังบวกในการที่จะรับฟังสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ คุณมีพลังของความรัก คุณมีพลังของการสร้างปาฏิหาริย์ความรักครั้งนี้นะคะ เพราะขึ้น Creation สุดท้ายนั่นหมายความว่า ครั้งนี้จะเป็นปาฏิหาริย์ความรักของคุณเลยนะ ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตอะดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเหมือนเป็นบททดสอบอะไรเข้ามาท้าทายเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณต้องร่วมมือกันนะคะ มันเป็นพลังของความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็ไว้ใจกันมากๆเลยนะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรไหม Whisper of Love บอกว่า ขอให้คุณ เปิดใจตัวเองให้กว้างแล้วก็มองความรักแบบที่ ไม่มีอะไรเคลือบแฝงไม่มีอะไรคลางแคลงใจนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้จะเปิดหัวใจคุณให้อบอุ่นแล้วก็มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ มันจะเป็น การเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณนะคะ ขึ้นมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีอะไรมากกว่าที่คุณมองเห็น ดังนั้นขอให้คุณใช้หัวใจในการสัมผัส เพราะมันเป็น สถานการณ์มันเป็นจังหวะ แล้วเป็นความรักที่คุณต้องใช้หัวใจนะคะ ในการสัมผัสความรู้สึกครั้งนี้ด้วยนะ ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ว้าวมากนะ ผู้อ่านขอแมสเสจคือข้อความจาก คู่พรหมลิขิตของคุณนะสำหรับกองที่1นะคะ ขอ3ข้อความนะ เขาบอกคุณว่าขอให้คุณเป็นตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ เขารักในความรู้สึกของคุณมากๆเลย แล้วก็ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสัมผัสได้จากคุณนะคะ ว้าว สวยจังเลย แล้วเขาก็เชื่อว่า หัวใจของคุณและเขาเนี่ยมีพันธสัญญา ที่ผูกกันนะคะ เขาบอกว่าเขาเชื่อในพันธสัญญาระหว่างหัวใจของคุณและเขานะคะ และนี่จะเป็นพลังสำคัญให้เขาเลยนะ ประโยคสุดท้ายเลย เขาบอกว่า you are my life นะ ว้าว คุณคือชีวิตของเขานั่นเองนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานนะคะ ให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ เส้นทางความรักของคุณกับคู่พรหมลิขิตนะ สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ สัญญาณ ของเขานะ คนนั้นคู่พรหมลิขิตของคุณและเส้นทางเดินของคุณทั้งคู่นะคะ ในฝั่งของเขา เขาจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ เกิดกงล้อแห่งโชคชะตาของเขานะ เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตที่มันดีขึ้นมากๆเลยนะ ในหัวใจของเขาเนี่ย เหมือนเขายังตรึงอยู่กับอดีตบางส่วนนะ คือเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงมากๆเลยนะคะ นั้นการที่เขาจะปรับเปลี่ยนความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างเนี่ย เขาต้องใช้ระยะเวลานะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาได้เจอกัน อาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักกัน คุณชื่นชมเขา แล้วคุณแอบปิ๊ง คุณแอบมองเห็นอะไรแบบนี้นะ คุณเฝ้ามองนะ แล้วก็เหมือนในหัวใจของคุณเนี่ย คุณก็เริ่มมีคำถามคำตอบอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะว่า เอ๊ะ คนนี้ใช่หรือเปล่า ทำไมเขาดึงดูดสายตาเรามากๆเลยนะคะ เปิดพลังใต้ไพ่เป็นสัญญาณของ การเลือกมันเหมือนคุณจะเห็นเขาแล้วก็จะเกิดการเลือกเกิดขึ้นนะ จนวันหนึ่งนะคะ คุณก็ถือถ้วยความรักแล้วก็มอบถ้วยความรักให้เขานะ คุณเริ่มให้โอกาส คุณเริ่มอะไรต่างๆนะคะ คือเริ่มคุยกับเขามากขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับตัวเขาเองอ่ะ เขาขอใช้เวลาในการที่จะเยียวยาหัวใจที่จะคิดมากกว่านะ คือเขาอยากใช้พลังในการคิด แล้วเขาอยากรู้ว่าคุณเข้าไปจริงจังกับเขาจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอความจริงใจนะคะ ขอความจริงใจ มันเป็นลักษณะของ inner ล้วนๆเลยนะคะ ขอให้คุณมีความตั้งใจความพยายามนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่รักจริงมากๆเลย มันเหมือนกับว่าเวลาคุณกับเขามารู้จักกันเนี่ย เขาจะเริ่มเปิดใจทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มันจะมีรูปแบบของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์แบบที่เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ แล้วมันก็จะสำเร็จเป็นขั้นไปนะ เพราะว่าเป็นพลังของ The Sun ขึ้น ความรักครั้งนี้ทำให้เขาเข้มแข็งมากๆ แล้วพลังของเขาเองก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและมั่นใจในความรักครั้งนี้มากเลยนะคะ มีสัญญาณของการมองอนาคตวางแผน เป็นพลังของการพูดคุยนะคะ นั้นการพูดคุยการสื่อสารสำคัญมากๆเลยนะสำหรับคู่นี้นะคะ ผู้อ่านถามพลังจากปาฏิหาริย์ธรรมชาตินะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2หรือเปล่านะคะ เป็นพลังที่คุณสองคนน่ะจะผนึกรวมกันมันคือ คู่ที่จะดึงดูดกันเข้ามานั่นเองนะคะ เป็นลักษณะคู่ที่ต้องมีการเปิดใจล้วนๆเลยนะเหมือนถ้าจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับพลัง inner ของคุณสองคนนะว่าคุณรักกันหรือเปล่า เหมือนมันเป็นคำถามหลักในชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะว่า คุณยังมีหัวใจที่เชื่อมโยงกันมีความรักให้กันหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ เป็นพลังงานความรักที่ต้องการความรักแบบเพียวๆล้วนๆซื่อสัตย์จริงใจแบบขอความรักล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเคลือบแฝงนะ มันบริสุทธิ์มันสวยงามนะคะ แล้วก็มาเต็มพลังความรักเนี่ยจะสัมผัสได้ด้วยหัวใจของคุณทั้งคู่นะคะ พลังจะแบบ สวยงามอินความรู้สึกอะไรเงี้ย <laughs> สวยมากเลยค่ะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ จักระบอกว่า ลืมความกังวลอะไรไปเถอะ เพราะคนคนนี้จะเป็นคำตอบในชีวิตของคุณนะคะ ว้าว เส้นทางต่างๆที่คุณจะเดินร่วมกันเนี่ย ขอให้คุณทำด้วย ความรู้สึกรักจริงๆ คือทำด้วยความจริงใจ จักระบอกว่าขอให้มีศรัทธาในความรัก ขอให้สร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อใจในความรักนะคะ นี่เป็นสิ่งที่จะผูกพันคุณทั้งคู่เข้าด้วยกัน ลึกซึ้งมากๆนะคะ อ่านถาม Whisper of Love นะ ว่าอยากจะบอกอะไรผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ Honesty ก็คือว่าความซื่อสัตย์ความจริงใจนะคะ ความรักที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ขอให้ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ว่าใครคือคนคนนั้น และที่สำคัญขอให้ อยู่กับความรักในปัจจุบันและฝันถึงอนาคตนะ ว้าว นั่นหมายถึงว่า ขอให้คุณกับเขาเนี่ยให้ความรักอย่างเต็มที่ทำให้ดีที่สุดในปัจจุบัน แล้วอนาคตของคุณเนี่ยจะสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านขอแมสเสจนะคะ ขอข้อความจาก คู่พรหมลิขิตนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2มา3ข้อความนะคะ เป็นข้อความของความไว้ใจนะคะ เขาถามว่าเขาขอเดินจับมือกับคุณไปด้วยกันได้ไหม นั่นหมายถึงเขาเริ่มเปิดใจแล้วเขาเริ่มไว้ใจคุณที่จะเดินไปด้วยกันนะคะ สัญญาณสวยจังเลย หวานมากนะคะ แล้วเขาบอกเขาพยายามที่จะสร้างความฝันของเขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นความจริงนะคะ และเร็วๆนี้จักรวาลจะจัดสรรเวลาให้เราได้เจอกันนะ ว้าว สวยมาก ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ เส้นทางความรักของคุณกับคู่พรหมลิขิตนะ สัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเข้ามานะคะ เป็นเหมือนสัญญาณของคนที่ มีความแตกต่างกันในช่วงวัยกับคุณด้วยนะ มีสัญญาณอันนี้ขึ้นมานะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ อะไรหลายอย่างในชีวิตที่เขากำลังรอคอยนะ เหมือนเขารอคอยจังหวะเวลารอคอยความพร้อมนะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีเงาของอดีตอยู่บ้างนะ แต่เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ เขามีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และตัวคุณกับเขาเนี่ยมีสัญญาณของความผูกพันที่ลึกซึ้งมาก เมื่อคุณกับเขาเจอกันมันเหมือนกับหรือมันมีสัญญาอะไรบางอย่างทางใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะผู้อ่านเห็นสัญญาณว่า ตัวคุณนะ พลังของตัวคุณดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เหมือนคุณกำลังมีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ เมื่อเจอคนคนนี้คุณจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนชีวิตไปในรูปแบบอะไรที่ดีขึ้นนะ รูปแบบการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย สถานที่ถิ่นฐาน หน้าที่การงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปสู่ชีวิตที่สดใสสวยงาม และมีพันธสัญญาทางใจ เหมือนคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณอาจจะยังไม่เห็นเขาเหมือนกับว่าการจังหวะการรอคอยเนี้ยมันจะนำคุณไปสู่รูปแบบของการเลือกนะคะ อาจจะเป็นการเลือกคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณและเขาก็คือหนึ่งในนั้นนะ และต้องมีการเลือกนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยมีจิตใจมุ่งมั่นตั้งใจกับคุณมากๆเลยนะคะ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่เพอร์เฟกต์มากๆสำหรับเขานะ มีบททดสอบอะไรบางอย่างนะคะ ในฝั่งของคุณและฝั่งของเขานะ เพื่อที่จะให้เรียนรู้ว่าคุณทั้งคู่รักกันแค่ไหน หรือว่าคุณทั้งคู่ขาดกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณได้เรียนรู้สำคัญมากๆเลย คือเรียนรู้ว่าคุณรักกันมากๆ เพราะมีสัญญาณของเนื้อคู่และคู่ครองนั่นเอง The Lover ขึ้นมาพร้อมกับ The Devil นั่นหมายความว่าเป็นความรัก ที่จะต้องมีการทดสอบเหมาะสมกันมากแค่ไหน รักกันมากแค่ไหน แล้วคุณต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เหมือนมีสัญญาณของการที่ต้องเรียนรู้ร่วมกัน ว่าคุณทั้งคู่นี่แหละที่เป็นเนื้อคู่กัน ที่เป็นคู่ครองกันนะคะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณสวยมากเลย เป็นพลังงานใต้ไพ่ก็คือเป็นพลังงานของการแต่งงาน การเลี้ยงฉลอง การแสดงความยินดี มีเส้นทางของการแต่งงาน ถ้า คู่ไหนเป็นคู่แต่งงานแล้วก็จะมีเรื่องของบุตรนะ มันเหมือนเป็นความผูกพันที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ พอมีสัญญาณคามาขึ้นเป็นพลังมาสวยมากเลย ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะ มีการค้นพบปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเกิดขึ้นนะคะ มีสัญญาณ New Beginning การเกิดขึ้นใหม่ของคู่นะคะ เป็นเนื้อคู่และคู่ครอง นั่นหมายถึงคุณจะมีโมเมนต์หนึ่งที่อาจจะเกิดการพักใจไปทั้งคู่นะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้กันอะไร เหตุการณ์นั้นจะทำให้คุณเนี่ย ค้นพบว่าคุณทั้งคู่ผูกพันกันมากๆ ลึกซึ้งมากๆนะคะ แล้วก็ chemistry ระหว่างคุณสองคนดีมากๆด้วยนะคะ มีสัญญาณ New Beginning นั่นเอง การเริ่มต้นใหม่นะ สวยมากๆนะคะ ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับ ผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะ ช่วงเวลาที่คุณเจอเขาอะคุณต้องเรียนรู้นะคะ กลับมา work on ในความรักความสัมพันธ์นะ ขอให้คุณทบทวน ขอให้คุณยอมรับเรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะคะ มันจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่เซอร์ไพรส์ในชีวิตคุณนะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณการแต่งงานขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีหรือว่ามี อะไรที่มันเซอร์ไพรส์ประหลาดใจนั่นเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้น จาก
อะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่ลึกซึ้งในหัวใจของคนทั้งคู่นะ อาจจะดูลึกลับ อาจจะจับต้องไม่ได้นะคะ แต่คุณจะรู้สึกได้เมื่อคุณทั้งคู่ผูกพันกัน เพราะว่าเป็นคู่ที่สัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะ พลังออกมาสวยจังเลยค่ะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ Whisper of Love บอกว่าขอให้คุณมีหัวใจที่มั่นคงนะคะ Inner Strength มีความมั่นคง มีความเข้มแข็งในหัวใจนะ แล้วตัวคุณเองขอให้มีความมั่นคงและความมั่นใจด้วยนะคะ คือให้หัวใจเราอย่าอ่อนไหวง่ายนะ <laughs> ขอให้เรามีจิตใจมั่นคงนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้เปิดใจมองในเรื่องของความรัก ให้ตัวเองได้สัมผัสกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ ผู้อ่านขอแมสเซจนะคะ ขอข้อความจากคู่พรหมลิขิตของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 คู่ของคุณบอกว่าความรักและความซื่อสัตย์สำคัญมากๆระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็เขาจะทำทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อคุณเลยนะ ว้าว และที่สำคัญเลยนะ คือเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาต้องการความรักความสนใจจากคุณนะ เขาอยากได้ความรักความสนใจจากคุณมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งพลังงานนะคะ ให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะ สวัสดีค่ะ